เปิดตัวมาแล้วนะครับ Glock Gen หก นะครับ ตอนแรกนึกว่าเป็นข่าวลือที่ไหนได้เป็น Official นะครับ ในฐานะที่ผมเป็นแฟน Glock ต้องขอบอกว่า Glock เปลี่ยนแปลงเขาเนี่ยฟังเสียงคนใช้มากๆเลยนะครับ มีอะไรดีกว่าเดิมนะครับ มีอะไรเปลี่ยนไปจากเดิมเดี๋ยวเรามาคุยกันครับ
ผู้ก่อเหตุยิงในห้างสรรพ
เข้าไปกราดยิงประชาชน
เกิดเหตุกราดยิง
เกิดเหตุกราดยิงอีกแล้วฮะ
ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่า Glock เนี่ยจริงๆแล้วยิงสู้กลุ่มปืนไฮโซไม่ได้ในแง่ของความเร็วและแรง recoil แต่ Glock เนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่ปืนอื่นก็สู้ไม่ได้เช่นกันคือความน่าเชื่อถือ ความน่าเชื่อถือ Glock เป็นยังไงนะครับ คือ Glock ไม่เลือกกระสุนนะครับ ยิงได้ทั้งกระสุนถูกและแพง Glock ไม่ต้องการการดูแลเอาใจใส่มาก ทนเรียบง่าย ล้างไม่ต้องบ่อยนะครับ ถ้ายิงน้อยล้างปีละครั้งก็ยังได้ ก็ผ่านการทดสอบทรหดอดทนหลายอย่างทั้งจุ่มโคลน จุ่มทราย หนาวจัด ร้อนจัด ยิงกลางฝน ยิงใต้น้ำลั่นหมดไม่มีปัญหาเลย นี่คือ identity ความเป็น Glock ซึ่งไม่มีใครที่เป็นสาวก Glock อยากให้ Glock เปลี่ยนเรื่องนี้ เรื่องแรกเลยนะครับที่ Glock Gen หก อัปเกรดจากรุ่นเดิมก็คือด้ามจับนะครับ ผิวสัมผัสแบบใหม่ที่ผสมระหว่าง อาร์ ที เอฟ สอง กับ อาร์ ที เอฟ สี่ ใน Gen ห้า ให้ความกระชับแต่ว่าไม่บาดมือ แล้วก็ยังมี Palm Swell นะครับ Palm Swell คืออะไรคืออุ้งที่มันนูนขึ้นมาจากตรงนี้ อันนี้เป็น Gen สี่ นะครับ Gen สี่ เนี่ยจะเห็นว่ามันเรียบนะครับ ตรงนี้จะมีอุ้มยื่นขึ้นมานะครับ เพื่ออะไรนะครับ เพื่อเวลาเรา grip ปืนนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยสัมผัสได้เต็มมือมากกว่า แล้วก็control ปืนได้ดีกว่านั่นเองนะครับ Glock เนี่ยได้เอาพนักงานทั้งหมดนะครับในอเมริกาและก็ในออสเตรเลียมาหาค่าเฉลี่ยกันนะครับว่าทำยังไงให้ด้ามเนี่ยมันจับได้กระชับมือกับปืนข้างถนัดนะครับให้เต็มมือมากกว่าเดิม เรื่องที่ สอง คือไกปืน Glock Gen หกเนี่ยจะมาพร้อมกับไกปืนหน้าตรงนะครับมาจากโรงงานเลยไม่ต้องแต่ง ผมคิดว่าหลาย ๆ ท่านตื่นเต้นกับเรื่องนี้นะครับเรื่องที่ สาม คือเรื่อง undercut มีการปาดใต้กงไกมาให้เลยทำให้จับปืนได้สูงขึ้นและสบายมือขึ้นนะครับลดระยะห่างระหว่างง่ามมือกับหน้าไก ซึ่งถ้าใครติดตามช่องเมืองนอกนะครับจะเห็นว่าหลาย ๆ คนจะเอาตะไบสว่านเจียตรงนี้ให้บางลงเพื่อให้เรา grip ปืนได้สูงขึ้นนะครับตรงนี้ไม่ต้องละเพราะทำมาให้เลยจากโรงงาน เรื่องที่ สี่ คือ gas panel บ่าพักนิ้วโป้งที่ทำให้มันมี grip สากๆนะครับทั้ง สอง ด้านเลย ส่วนตัวผมไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่าผมกดนิ้วโป้งลง แต่ว่าตรงนี้หลาย ๆ คนก็ชอบเหมือนกัน เรื่องที่ ห้า เป็นเรื่องที่ผมอยากจะทดลองด้วยตนเองมาก ๆ เลยนะครับคือขอบกั้นปุ่มปลดสไลด์รอบปุ่ม มันจะช่วยเรื่องอะไรครับ มันจะช่วยสำหรับคนที่ชอบ grip ปืน Glock แบบ high grip แบบผม ซึ่งหลาย ๆ ครั้งอุ้งมือตรงเนี้ยจะไปโดนปุ่มปลดสไลด์โดยบังเอิญนะครับแล้วทำให้เวลาเรายิงหมดแม็กแล้วสไลด์ไม่ค้างนะครับแบบนี้เลย คือผมอยากรู้จริง ๆ นะครับว่าไอ้ขอบกั้นตัวเนี้ยมันจะช่วยทำให้สไลด์มันค้างสักทีไหมสำหรับคน high grip แบบผมนะฮะเรื่องอื่นเกี่ยวกับดีไซน์นะครับก็คือมีการเซาะร่องสไลด์ให้ลึกขึ้นจะได้ขึ้นลำได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีหางเต่าที่ยาวขึ้นนะครับ beaver tail ทำให้เรา grip ปืนสูงขึ้นเล็กน้อย แล้วเราจะได้คุมแรง recoil ได้ดีขึ้นนะครับทีนี้มาดูระบบภายในและอุปกรณ์เสริมกันบ้างนะครับตัวแรกเลยคือระบบติดกล้องเล็งก็ Glock ได้ยกเลิกใช้ระบบ เอ็ม โอ เอส แบบเดิมเหมือน Gen ห้า เนาะเปลี่ยนมาเป็น ระบบ Multi Mount นะครับแบบใหม่ที่ใช้ plate โพลิเมอร์ทำหน้าที่คล้ายแหวนรองกันกระแทกได้ด้วยนะฮะรองรับ อาร์ เอ็ม อาร์ และ ดี พี พี Footprint นะครับซึ่งแข็งแรงและราคาถูกกว่า ผมว่าสายติด dot เนี่ยจะต้องถูกใจเรื่องนี้แน่นอน ต่อมานะครับก็คือ Spring Recoil นะฮะน่าสนใจว่า Glock กลับมาใช้ Spring Recoil แบบชั้นเดียว ไม่ใช่เป็น double เหมือน Gen สี่ กับ Gen ห้า โดยทาง Glock เนี่ยบอกว่ามันเหมาะกับกระสุน เก้า มอมอ มากกว่า สิ่งที่ต้องรู้นะครับก็คือลำกล้อง Gen ใหม่นะครับ Gen หก เนี่ยไม่สามารถใช้ร่วมกับ Gen ก่อนหน้าได้นะครับเพราะว่าปรับปรุงรูปทรงใหม่นะครับมันใส่เข้ากันไม่ได้ แต่ข่าวดีก็คือ magazine ก็ยังใช้ร่วมกับ Gen เก่าๆได้อยู่นะครับถึงแม้ว่าผมจะเป็นแฟน Glock นะครับแต่ก็ต้องขอแซว Glock นิดนึงนะครับว่าศูนย์หน้ากับศูนย์หลังคุณก็ยังให้เป็นพลาสติกอยู่นะฮะทำไมทำไมหนอ ส่วนตัวผมมองว่า Glock Gen หก แม้ว่าจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากเหมือน All New แต่ว่าผมชอบมากๆเลยที่ Glock ได้รับฟังคนใช้จริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงด้านไกหน้าตรง การปาด grip นะครับหรือระบบติดกล้องก็ตาม และที่สำคัญนะครับ Glock ยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ตัวเองนะครับระบบภายในยังคงเป็น Glock ที่ลั่นทุกนัดนะครับแถมยังคงราคาเดิมอีกด้วยครับตอนนี้ก็มีประกาศมานะครับว่าวันวางจำหน่ายเนี่ยจะเป็นวันที่ ยี่สิบ มกราคมปีหน้านะครับในเวลาอเมริกานะครับซึ่งราคาก็จะเท่ากับ Glock Gen ห้า เอ็ม โอ เอส นะครับอันนี้พูดถึงอเมริกานะครับประเทศไทยก็ลองลองดูกันเนาะว่าจะเป็นยังไง ส่วนตัวผมชอบหมดเลยนะครับยกเว้นศูนย์พลาสติกที่ยังมาเหมือนเดิมคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาครับ